Hello student, Kindergarten two. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรากลับมาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกแล้วนะคะนักเรียน จุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้เนี่ย ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนสามารถจดจำสระในภาษาอังกฤษและอ่านออกเสียงคำศัพท์ได้นะคะ Let's start to review about the last time. And today I will talk to you about สระในภาษาอังกฤษ ก่อนอื่นเนี่ยเราเนี่ยมาทบทวนกันก่อนนะคะนักเรียน นักเรียนจำได้ไหมคะว่าในครั้งที่แล้ว เราเรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนั่นเอง ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยท่องตัวเลขหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะนักเรียน ไหนลองท่องทบทวนกันอีกครั้งสิคะนักเรียน one two three four five six seven eight nine ten เก่งมากค่ะนักเรียน และวันนี้นะคะนักเรียนครูเนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องสระในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว และมีสระทั้งหมด ห้า ตัวนั่นเอง ไปดูกันเลยค่ะว่าสระในภาษาอังกฤษเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง Let's go สระในภาษาอังกฤษนะคะมี A E I O U อีกครั้งค่ะนักเรียน A E I O U และวันนี้เนี่ยครูเนี่ยจะยกตัวอย่างคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษนั่นเอง เอาละค่ะนักเรียนต่อไปเนี่ยครูจะยกตัวอย่างคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน คำแรก apple apple ขึ้นต้นด้วยตัว A ต่อไป elephant elephant ขึ้นต้นด้วยตัว E Ice ice ขึ้นต้นด้วยตัว I Orange orange ขึ้นต้นด้วยตัว O Umbrella umbrella ขึ้นต้นด้วยตัว U มีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะคะนักเรียน Apple apple elephant ช้าง Ice น้ำแข็ง Orange ส้ม Umbrella ร่ม ทบทวนสระในภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะนักเรียน A E I O U สำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปท่องสระในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน ให้นักเรียนท่อง A E I O U และอัดคลิปส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ Goodbye see you next time.